สวัสดีครับผมมูนะครับวันนี้เราจะมาเล่น The Sims 4 กัน ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนรักคนดีคนเดิมของเราด้วยนะฮะโทนี่สต็อปตำนานที่ถูกคืนชีพขึ้นมานั่นเองแต่ไม่ได้มีเพียงแค่โทนี่สต็อปคนเดียวนะฮะเขามีเพื่อนใหม่ที่อยากมาแนะนำให้เรารู้จักด้วยนั่นก็คือสตีฟโรบอกสุดหล่อจากเกม inZOI และด้วยความที่เกม The Sims ไม่มีระบบปรับหน้าแบบสมมาตรผมเลยปรับให้หน้าสตีฟใน The Sims แปลกประหลาดเท่ากันทั้งสองด้านไปเลยเหมือนดังสมการคณิตศาสตร์ที่ว่าลบลบเป็นบวกยังไงล่ะโดยทั้งสองคนนี้ต่างก็มีความฝันที่ยิ่งใหญ่นะฮะโทนี่สต็อปฝันว่าอยากมีเพื่อนรายล้อมมากมายส่วนสตีฟโรบอกก็ฝันอยากทำสวนสนุกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อให้เด็กๆมีความสุขกันและด้วยเหตุนี้เองทั้งสองจึงลงขันกันสร้างที่แห่งนี้ขึ้นมา โดยทั้งสองคนได้ตั้งชื่อที่นี่ว่าดิสนีย์แลนด์เป็นการเล่นคำระหว่างคำว่าดิสนีย์แลนด์และ comedy ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับดาราชื่อดังคนหนึ่งแม้แต่อย่างใด ซึ่งภายในตัวอาคารจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า และมีบันไดเพียงหนึ่งอันอยู่ตรงกลางห้องเท่านั้น โดยที่ทุกคนจะต้องใช้บันไดอันนี้ลงไปยังโถงทางเดินอันยาวเหยียดที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งสุดปลายทางเดินนั้นจะมีประตูบานหนึ่งตั้งอยู่ และเมื่อเราเดินก้าวเข้าประตูไปแล้วก็จะพบกับ สวนสนุกอันเบ้อเริ่มที่มาในธีมกลางเมืองใหญ่นั่นเอง ซึ่งที่นี่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเดี๋ยวนี้แหละ โดยที่แรกจะเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง โดยในสวนนี้จะมีของเล่นมากมาย เช่นที่โหนสำหรับเด็ก เรือโจรสลัด หรือแม้กระทั่งยานรบอวกาศเลยทีเดียว และบนท้องฟ้าก็มีเมฆด้วยนะ แบบเพื่อความสมจริงอะไรเงี้ย และส่วนที่หนึ่งก็จบกันไปแล้ว เราไปดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่า พื้นที่ต่อมาก็จะเป็นโรงอาหารสำหรับทุกคนที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะฮะ ซึ่งโรงอาหารที่นี่จะเน้นความหรูหราและความสะดวกสบายเป็นหลัก เพื่อให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจว่าจะได้รับประสบการณ์ที่ดีแน่นอน โดยในส่วนของครัวนั้นเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่มีราคาแพงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะยิ่งของแพงก็เท่ากับยิ่งมีคุณภาพสูงใช่ไหมล่ะ และทางเรายังได้เตรียมโต๊ะอาหารไว้จำนวนมาก เพื่อให้เพียงพอต่อผู้ใช้บริการทุกคนแน่นอน โดยในส่วนของโรงอาหารก็มีเท่านี้ เรามาดูโซนต่อไปกันเลยดีกว่า โดยโซนนี้จะเป็นเขตธรรมชาติและป่ารกทึบนะฮะ เผื่อว่าลูกค้าของเราอยากอยู่ใกล้ชิดกับสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ โดยในป่านี้จะมีบ่อไว้ให้ตกปลาด้วย เป็นการส่งเสริมกิจกรรม outdoor ให้ทุกคนที่มาใช้บริการในที่แห่งนี้ อีกทั้งยังมีสัตว์โลกน่ารักอย่างเจ้าห่านสองตัวนี้อีก แล้วก็เจ้าจระเข้ลุ่มแม่น้ำโขงตัวนี้ด้วย และในโซนถัดไปก็จะเป็นโซนห้องนอนที่เราทำมาให้ลูกค้าทุกคนนอนเอาแรงเพื่อที่จะได้ลุกมาเล่นของเล่นกันต่อ โดยในห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้าและกระจกไว้ใช้สำหรับแต่งตัว และก็เตียงอีกเป็นจำนวนมาก และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพรมหมีน้อยน่ารักนั่นเอง ซึ่งผนังของห้องนี้จะกันเสียงได้100%เพื่อเป็นการรักษาความสงบไม่ให้เสียงรบกวนเข้ามาในห้องนอนได้ หรือไม่ก็ไม่ให้เสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือออกไปข้างนอกได้เหมือนกัน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยต่อไปก็คือโซนห้องน้ำโดยห้องน้ำของเราจะเป็นแบบระบบเปิดเพื่อให้ผู้ใช้ทุกคนสามารถสื่อสารกันได้ระหว่างใช้งาน จะได้ไม่ต้องขี้แบบเหงาๆอีกต่อไป โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะเข้าห้องน้ำมั่วซั่ว เพราะทางเราได้แบ่งห้องน้ำชายหญิงไว้แล้ว โดยตรงสุดทางเดินจะเป็นอ่างล้างมือ เหตุผลที่มันต้องอยู่ไกลขนาดนี้เพราะว่าผู้ใช้จะได้เดินออกกำลังกายมากขึ้นนั่นเอง ถือเป็นการส่งเสริมสุขภาพลูกค้าทุกคนไปในตัวด้วยเลย ก็จบกันไปแล้วสำหรับห้องน้ำนะฮะ ต่อไปจะเป็นห้องที่ผมเรียกว่าห้องส่งเสริมการเรียนรู้ โดยห้องนี้จะแบ่งเป็น2ฝั่งด้วยกันนะครับ ฝั่งแรกก็คือห้องคอมที่จะมีคอมมากมายรายล้อมอยู่ทั้งห้อง ส่งเสริมให้ผู้ที่มาใช้บริการหาความรู้ทางออนไลน์ และก็ยังสามารถเล่นเกมคลายเครียดได้อีกด้วย ต่อมาก็จะเป็นห้องสมุดนะฮะที่ตกแต่งอย่างสวยงามและมีเปียโนวางอยู่ด้วย เผื่อว่าลูกค้าคนไหนอยากอ่านหนังสือแล้วก็ผ่อนคลายชิวๆก็สามารถมาที่ห้องนี้ได้เลย จบไปแล้วก็โซนส่งเสริมการเรียนรู้ มาดูโซนส่งเสริมสุขภาพกันบ้างดีกว่า โดยโซนนี้จะพิเศษกว่าโซนอื่นเพราะว่ามันแบ่งเป็น2ห้องนะฮะ ซึ่งห้องแรกจะเป็นห้องฟิตเนสและ cardio เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆมากมายให้ได้มาลองใช้กัน และทางเราก็ยังได้ทำการติดทีวีไว้ที่หน้าลู่วิ่งด้วย เพื่อที่คนที่มาใช้ลู่วิ่งจะได้ไม่เบื่อไปก่อน และห้องสุดท้ายของที่นี่ก็คือห้องสระว่ายน้ำซึ่งก็ตรงตัวตามชื่อเลยครับ เป็นห้องที่มีสระว่ายน้ำมาแหละ และนี่ก็คือโซนทั้งหมดของดิสนีย์แลนด์ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า และระหว่างที่ผมกำลังแนะนำห้องให้ทุกคนฟังอยู่นั้นทั้งสองคนนี้ก็ได้ไปหาลูกค้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นั่นก็คือเด็กไม่รู้อีโหน่อีเหน่100 คนนั่นเอง ดูพวกเขาทุกคนนี่สิครับ เราจะเข้าดิสนีย์แลนด์ไม่ไหวแล้ว นี่คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยที่เด็ก100 คนมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะฮะ เอาล่ะพวกนายสองคนทำได้ดีมาก งั้นก็ฝากดูแลเด็กๆด้วยละกัน แต่มันก็ติดปัญหาอยู่อย่างนึงฮะ เพราะคนที่จะเข้าที่นี่ได้ต้องเป็นเด็กเท่านั้นนะสิ แต่มันก็มีวิธีแก้อยู่อย่างหนึ่งนะ เอาล่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาแล้ว ดูทั้งสองคนนี่สิครับ ตอนเป็นเด็กช่างน่ารักน่าชังซะจริงๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วดิสนีย์แลนด์ก็เปิดให้บริการได้เลย ไม่ต้องแย่งกันนะ ค่อยๆวิ่งเดี๋ยวก็เบียดกันล้มหรอก safety first ด้วยนะครับทุกคน โอเคผมคิดว่าบันไดอันเดียวน่าจะไม่พอฮะตอนนี้เด็กๆของเราต่อตัวกันเป็นตะขาบเพื่อที่จะลงบันไดอยู่นะฮะพอลงบันไดมาเสร็จพวกเขาก็เดินต่อแถวมาแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้เลยอย่าไปสนใจสิ่งที่อยู่ข้างหลังนั่นละกันดูเหมือนว่าทุกคนจะเข้ามาในดิสนีย์แลนด์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะในระหว่างนี้ผมจะให้พวกเขาสำรวจรอบๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ล็อกประตูนั่นเองเอาล่ะยินดีด้วยทีนี้ทุกคนก็จะได้อยู่ดิสนีย์แลนด์ไปตลอดชีวิตแล้วเริ่มมาไม่ทันอะไรก็เป็นอย่างที่ผมคิดเลยฮะเด็กๆจะให้ความสำคัญกับเครื่องเล่นก่อนดูอย่างเจ้าเรือโจรสลัดอันนี้ก็มีเด็กหลายคนมาเล่นอยู่เหมือนกันแต่ราวโหนบาร์อันนี้ก็มีคนต่อแถวเล่นไม่น้อยเลยว่าแต่นั้นสตีฟโรบอกของเราเนี่ยดูท่าตอนนี้เขาจะมีความสุขมากๆเลยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันบ่งบอกว่าสวนสาธารณะของเราประสบความสำเร็จจริงๆแต่ก็มีเด็กจำนวนหนึ่งที่รักการเรียนและพกการบ้านมาทำที่นี่ด้วยถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะฮะพ่อแม่เห็นแบบนี้คงภูมิใจแน่เลยแต่ผมจะบอกพวกเขายังไงดีว่าเขาจะไม่ได้ไปโรงเรียนอีกต่อไปแล้วแต่ก็ช่างมันเถอะให้นั่นเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเพราะตอนนี้ดิสนีย์แลนด์ของเรากำลังรุ่งโรจน์มากๆเลยทีเดียวก็ถือว่าให้เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงไปเลยแล้วกันอย่างเช่นโทนี่สตอปที่ดูเหมือนว่าจะรู้ตัวว่าเขาต้องอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตเขาเลยพยายามหาเพื่อนคุยเพื่อสร้างมิตรภาพอยู่เดี๋ยวนะสตีฟโรบอกเมื่อกี้ยังเล่นเครื่องเล่นอยู่เลยนี่ตอนนี้ไม่ยืนคุยกับสาวแล้วเหรอขนาดกลายเป็นเด็กแล้วแต่หัวใจมันก็ยังตะโกนหาสรรหาอยู่ใช่ไหมล่ะแต่จริงๆสาวน่าจะไม่ชอบนายหรอกนะสายตาคู่นั้นมันบอกทุกอย่างอยู่แล้วเอ้ยเดี๋ยวเจ้าหนูเด็กสมัยนี้นี่โซนจริงๆเลยรู้ไหมในบ่อตกปลาเขาห้ามว่ายน้ำกันนะเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุจมน้ำเป็นอะไรไปหรอกโอ้ใช่แล้วก็จะนี่ด้วยผมลืมไปซะสนิทเลยแต่ก็โชคดีไปที่ไอ้เข้ลุ่มแม่น้ำโขงดูไม่เป็นอันตรายต่อเด็กนะฮะงั้นก็ฝากดูแลอย่าให้เด็กจมน้ำด้วยละกันโอเคดูเหมือนว่าตอนนี้จะเกิดการชุมนุมอยู่ในห้องออกกำลังกายนะทำไมอยู่ดีๆเด็กหลายสิบคนถึงมาอยู่ในห้องนี้ห้องเดียวกันล่ะเนี่ยโอ้ผมลืมไปว่าผมติดทีวีไว้ในห้องนี้ห้องเดียวแสดงว่าเข้ามาดูทีวีกันเฉยๆสินะไอเราก็นึกว่าเข้ามาออกกำลังกายว่าแต่ทำไมทีวีเครื่องนี้มันกระพริบบ่อยจังเลยล่ะเนี่ยเสียแล้วหรือไงผมว่าผมก็เพิ่งซื้อมาเองนะโอเคผมเจอตัวการละที่ทีวีมันกระพริบก็เพราะไอเด็กพวกนี้มันกดเปลี่ยนช่องกันไม่หยุดเลยสิโปรดดูด้วยกันสักช่องไม่ได้เหรอนี่จะเอาตามใจตัวเองกันหมดเลยหรือไงเนี่ยหัวจะปวดกับเด็กพวกนี้จริงๆแต่ระหว่างที่เกิดความโกลาหลที่ห้องออกกำลังกายอยู่นั้นก็ได้มีเด็กคนหนึ่งเข้ามาในโซนห้องนอนเพียงลำพังยังไม่ถึงตอนกลางคืนก็เข้ามาจองที่นอนซะแล้วดูก็รู้เลยว่าเขารักการนอนขนาดไหนเรามาดูที่ห้องคอมกันบ้างดีกว่าเหมือนว่าห้องนี้จะได้รับความนิยมสุดๆเลยฮะมีเด็กๆมาใช้บริการกันเต็มห้องไปหมดเลยและดูเหมือนว่าพวกเขาจะเล่นเกมกันทุกเครื่องเลยด้วยซึ่งก็ถือเป็นวิธีการคลายเครียดที่ดีและเป็นการส่งเสริมความรู้ของเด็กอีกต่างหากและอีกห้องหนึ่งของโซนส่งเสริมการเรียนรู้ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันมีเด็กหลายคนมากๆเลยที่มีนิสัยรักการอ่านนะฮะหรือไม่พวกเขาก็แค่มาผิงไฟกันเฉยๆโอเคพวกเขาแค่มาผิงไฟกันเฉยๆไม่มีใครอ่านหนังสือสักคนหลังจากที่วิ่งเล่นมาสักพักก็มีเด็กๆจำนวนหนึ่งเข้ามาหาของกินในโรงอาหารแล้วนะฮะแต่เหมือนว่าพวกเขาเลือกที่จะไม่ทำอาหารกินเองแต่ไปหยิบขนมจากในตู้เย็นมากินแทนแบบนี้มันจะไม่ดีต่อสุขภาพเอานะเนี่ยมีแต่เด็กๆมาหยิบขนมกินมันจะมีเรื่องไหนแย่กว่าเรื่องนี้ได้อีกเลยเนี่ย ผมว่านี่แหละสิ่งที่แย่กว่าเจ้าปีศาจหลายหัวไฮดรามันได้กลับมาอีกแล้ว คราวนี้มันมาในรูปแบบของร่างเด็กๆสินะร้ายกาจไม่เบาเลยนะเนี่ย หรือไม่เกมผมก็อาจจะแค่บั๊กเฉยๆ เดี๋ยวแล้วจะไปไหนกันเนี่ย ไม่กินข้าวในโรงอาหารหรอกเหรอ ตกแต่งอย่างดีเก้าอี้อย่างแพงเลยนะ ให้ตายสิ พวกเด็กๆเอาอาหารมากินที่สวนสาธารณะกันแหละ สงสัยกินเสร็จแล้วอยากจะไปเล่นต่อทันที เดี๋ยวสิไอ้หนูเพื่อนเองยังกินไม่เสร็จเลยจะรีบเก็บจานไปไหนเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะเจ้าหนูเพราะทางเรามีขนมให้เติมไว้ตลอดแต่ต้องไปต่อแถวแย่งกับฝูงไฮด้าเอาเองนะในที่สุดตอนนี้ก็มีเด็กๆมาใช้บริการห้องน้ำของเราแล้วไหนขอดูผลตอบรับจากผู้ใช้งานจริงหน่อยดีกว่า ทำไมไม่ใช้สักทีเลยนี่ดูเหมือนว่าเด็กๆของเราจะอายเกินไปที่จะใช้ส้วมต่อหน้าคนอื่นนะฮะผมว่าไม่เห็นจำเป็นต้องอายเลยหลายๆประเทศเขาก็ทำแบบนี้กันแต่ก็อย่างว่าแหละนี่คือวันแรกที่ทุกคนเข้ามาที่นี่อาจจะมีอายกันบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอยู่กันไปนานๆก็อาจจะเลิกอายกันไปเองละมั้งทางฝั่งห้องน้ำหญิงก็ไม่แพ้กันนะฮะเจอปัญหาแบบเดียวกันเป๊ะเลยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรหรอกฮะอย่างที่ผมบอกอยู่ไปนานๆเข้าเดี๋ยวก็ทำกันได้เองโอเคผมคิดว่ามันเริ่มมีปัญหานิดหน่อยแล้วแต่เรายังเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของเราอยู่ว่าเดี๋ยวนานๆไปมันก็ดีขึ้นเองดูเหมือนว่าเด็กหลายๆคนตอนนี้จะไม่ค่อยมีความสุขนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันทั้งๆที่ผมเตรียมของให้เพียบพร้อมขนาดนี้แล้วทำไมพวกเขาถึงยังรู้สึกไม่โอเคอยู่อีกโอเคแล้วนี่มันอะไรกันวะเนี่ยใครมันจะรักการดูทีวีได้ขนาดนี้กันไหนขอดูหน่อยซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้โอเคผมเข้าใจแล้วเด็กๆแย่งกันเปลี่ยนช่องทีวีแบบไม่มีใครยอมใครผลลัพธ์มันเลยออกมาเป็นแบบนี้นี่เองให้ตายสิทำไมทุกเรื่องมันต้องเกิดที่ห้องออกกำลังกายตลอดเลยถ้าทุกคนจะติดหน้าจอกันขนาดนี้ผมคิดว่าเราต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดแล้วล่ะครับเนี่ยคือถ้าไม่มีทีวีเด็กๆก็ไม่มีหน้าจอให้ติดแล้ววิธีแก้ง่ายอย่างกับปอกกล้วยเข้าปากเลยนะครับไหนดูซิถ้าไม่มีทีวีแล้วเด็กๆพวกนี้จะทำอะไรกันว่าแต่ทำไมท่าทีของทุกคนดูแปลกๆไปเลยเนี่ย โอเคนี่มันแย่กว่าที่ผมคิดอีกแฮะผมโดนพวกเขาประท้วงด้วยการฉี่ราดพื้นเพียงเพราะแค่ผมเอาทีวีออกนี่นะและให้ตายสิมันไม่ได้จบแค่ที่ห้องออกกำลังกายมันลามมาถึงห้องคอมด้วยเลยแต่ก็ยังดีนะที่มีห้องหนึ่งที่ผมไม่ต้องกลัวว่าพื้นมันจะเปียกหรือเปล่ารู้สึกโชคดีเลยฮะที่สร้างห้องนี้มาด้วยตอนนี้ไวโอเลตกำลังเรียนอยู่และการโดดเรียนจะทำให้เกรดเธอแย่ลงคุณจะให้ไวโอเลตขาดเรียนหรือไม่แย่หน่อยนะเจ้าหนูอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละหลังจากนี้จะไม่มีโรงเรียนอีกแล้วเพราะฉะนั้นแค่ขาดเรียนวันเดียวก็ไม่เป็นอะไรหรอกและด้วยความที่เรามีเด็ก100 คนผมก็ต้องกดไอ้หน้าต่างเวนี่100 ทีซึ่งผมไม่อาจสรรหาคำไหนมาบรรยายความทรมานนี้ได้อีกแล้วและที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือเด็ก100 คนที่พร้อมใจกันโดดเรียนนะฮะก็ไม่เชิงโดดเรียนหรอกแค่ไปไม่ได้เฉยและแล้วหลังจากวันที่ยาวนานเด็กๆทุกคนก็ดูเหนื่อยล้ากันมากเลยทุกคนได้หยุดทำกิจกรรมต่างๆและเดินตรงกันไปที่ห้องนอนและใช่ครับไปห้องนอนทั้งๆที่เนื้อตัวสกปรกแบบนี้แหละแถมพื้นยังมีคราบฉี่เลอะเต็มไปหมดเลยด้วยแค่ดูตรงนี้ก็รู้แล้วว่าดิสนีย์แลนด์ของเราสนุกสุดเหวี่ยงขนาดไหนถึงทำให้เด็กๆเล่นจนลืมเวลาและหมด energy ได้ขนาดนี้และหลังจากทุกคนเข้ามาโซนห้องนอนแล้วก็ได้ทำการจัดแจงเลือกเตียงนอนของตัวเองไปที่เรียบร้อยดูอย่างเจ้าหนูคนนี้สิน้องชายน่าจะเล่นมาหนักมากๆเลยถึงได้เลือกที่จะนอนไวขนาดนี้และผมลืมบอกฟีเจอร์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของดิสนีย์แลนด์นั่นก็คือทุกโซนของเราจะเปิดไฟไว้ตลอดเวลาเป็นการส่งเสริมให้เด็กๆทุกคนไม่นอนกินบ้านกินเมืองและตื่นมาวิ่งเล่นเร็วๆนั่นเองและถ้าเด็กคนไหนนอนชั้นบนและแสงมันแยงตาหน่อยผมก็บอกได้คำเดียวว่าโชคดีแล้วกันโอ้แต่ดูนี่สิว่าผมเจออะไรคุณแผนประจำช่องของเราไม่เลือกที่จะไปนอนที่เตียงแต่ดันมานอนที่ม้านั่งเพื่อที่จะเฝ้าสาวซะงั้นแถมสาวคนนี้ก็ยังเป็นคนละคนกับตอนแรกอีกเอ็งนี่มันพ่อหนุ่มคาสโนวาตัวจริงเลยนะเนี่ยแต่ตอนนี้ผมมีข่าวร้ายมาบอกทุกคนดูเหมือนว่าเด็กๆหลายคนจะเดินไปไม่ถึงโซนห้องนอนกันนะฮะซึ่งส่วนมากจะหลับอยู่ตามท้องถนนนี่แหละสภาพเหมือนคนไปปาร์ตี้และดื่มกันหนักเกินจริงๆฮะและก็ยังมีอีกหลายคนที่เตียงอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆแต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายเพราะผมคิดว่าถึงจะนอนบนเตียงแข็งยังไงก็ดีกว่านอนข้างถนนแน่ๆแหละแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่เลือกไม่นอนบนเตียงแข็งหรือนอนบนถนนแต่มานอนบนโซฟาราคาแพงในห้องสมุดแทนซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเจ้าหนูนี้นอนข้างๆพื้นที่เต็มไปด้วยฉี่ได้ยังไงเขาคงคิดว่าอาจจะมีพลเมืองดีมาช่วยถูพื้นให้ก็ได้ใช่ไหมล่ะไม่ครับมันไม่มีพลเมืองดีอะไรทั้งนั้นผมขอย้ำมันไม่มีพลเมืองดีอะไรทั้งนั้นหลังจากผ่านค่ำคืนแรกมาสู่เช้าอันสดใสเด็กๆหลายคนก็ได้มาหาอาหารเช้ากินกันอย่างมีความสุขถึงแม้ว่าพวกเขาจะกินแต่ขนมเหมือนเดิมก็ตามแต่ก็มีเด็กบางคนใช้โรงอาหารเป็นที่นอนซะงั้นดูท่าน่าจะอยู่กลุ่มที่เดินไปห้องนอนไม่ทันเหมือนกันนั่นแหละซึ่งสำหรับวันแรกผมถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าวันต่อไปจะมีอะไรบ้าง เอาล่ะผมมีข่าวดีกับข่าวร้ายมาบอกครับทุกคนข่าวดีก็คือเด็กของเราทุกคนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วส่วนข่าวร้ายก็คือผมต้องเลือกนิสัยให้เด็กทุกคนนิสัยของเด็ก100 คนนี้ผมเลือกด้วยตัวเองทั้งหมดโอเคครับทุกคนผมคิดว่าเกมของผมมันมีอะไรผิดปกตินิดหน่อยฮะใช่เลยผิดปกตินิดเดียวจริงๆว่าแต่ทำไมพี่ชายทำหน้าตาแบบนั้นมีอะไรในดิดี้แลนด์ที่ทำให้พี่ไม่พอใจหรือเปล่า โอเคผมเข้าใจแล้วถ้าเจ้าสิ่งนี้ไม่ยืนอยู่หลังผมในห้องน้ำผมก็คงจะทำหน้าแบบเดียวกันนั่นแหละแต่การที่ทุกคนอายุเพิ่มพร้อมกันแบบนี้มันก็ทำให้ frame rate ของผมจมดินกันเลยทีเดียวผมหวังว่ามันคงไม่มีอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โอเคอันนี้ผมพอเดาได้อยู่เอาล่ะทุกคนเรามาลองกันใหม่แล้วกันคราวนี้เขาไม่เกมดับแบบรอบที่แล้วแล้วแหละเปิดมันก็เกมค้างเลยถือเป็นสัญญาณที่ดีจริงๆแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้เห็นจังหวะที่ทุกคนเติบโตไปพร้อมๆกันดีใจด้วยนะเจ้าหนูหลังจากนี้ก็ศึกษาเรื่องภาษีไว้ด้วยล่ะและนี่ก็คือโทนี่สต็อปร่างวัยรุ่นกับแฟชั่นสุดเฟี้ยวที่คนอย่างเราๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีไม่ไหวเลยนะพ่อหนุ่มนี่จะเอาตัวรอดคนเดียวเลยหรือไงคาสโนวาประจำช่องของเราก็ยังหล่อเหมือนเดิมซึ่งไม่ต่างกับโทนี่สต็อปที่ยังเค้าโครงหน้าเหมือนเดิมเป๊ะส่วนคนนี้ก็หัวล้านตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยน่าจะเป็นเพราะเขาไปศึกษาเรื่องภาษีตามที่ผมบอกจริงๆและเมื่อเด็กๆของเราโตขึ้นทุกห้องก็ดูเล็กไปหมดเลยขนาดห้องสมุดที่ผมคิดว่าทำมาใหญ่มากๆแล้วก็ยังดูเล็กเมื่อเจอคนจำนวนมากเท่านี้แต่เหมือนปัญหานอนหลับเรื้อรังก็ยังแก้ไม่หายยังมีอีกหลายคนที่อยู่ดีๆก็นอนหลับลงไปบนพื้นจนผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเขาง่วงจริงๆหรือพื้นที่ดีๆแลนของเรามันนุ่มกว่าเตียงที่จัดไว้ให้กันแน่ดูอย่างพี่ชายคนนี้ยังทำอาหารไม่เสร็จก็หลับไปซะแล้วและนอนข้างเตาอบแบบนี้เขาไม่ร้อนบ้างหรือไงและสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยหลังจากที่เด็กๆโตขึ้นคือพวกเขาทำอาหารกินเองกันมากขึ้นนะฮะไม่ใช่เอาแต่กินขนมแบบเมื่อก่อนแล้วแต่ให้ตายสิเจ้าปีศาจไฮด้าไม่ไปไหนเลยทำไมถึงชอบมาอยู่ในห้องครัวขนาดนั้นกันล่ะเนี่ยและเนื่องด้วยปัญหาปีศาจไฮด้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้ทำให้หลายคนหันมาทำอาหารแบบ outdoor กันแทนซึ่งมันก็แก้ปัญหาเรื่องอาหารไปได้ประมาณนึงเลยแต่ปัญหาหลักที่ยังมีอยู่ก็คือซิมหลายคนไม่กล้าเข้าห้องน้ำต่อหน้าคนอื่นสักทีเอาหน่าพวกนายก็อยู่กันมาตั้งแต่เล็กจนโตแล้วนะยังมีอะไรให้ต้องอายกันอีกเลยเนี่ยซิมบางคนกล้านอนบนฉี่ใครก็ไม่รู้ด้วยซ้ำแต่พวกนายดันไม่กล้าเข้าห้องน้ำให้คนอื่นเห็นกันเนี่ยนะแบบนั้นมันไม่แปลกไปหน่อยหรือไงดูอย่างพี่ชายคนนี้สิรอยฉี่บนพื้นนั่นน่าจะมาจากคนหลายสิบคนเลยแต่พี่เขายังกล้านอนอยู่ดีนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันเลยเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วอยู่ดีๆทุกคนวิ่งไปไหนกันไม่ตายสิมีคนทำอาหารแล้วไฟไหม้งั้นเหรอเพิ่งกลายเป็นวัยรุ่นได้แป๊บเดียวก็ก่อเรื่องกันเลยหรือไงแต่พี่ชายไม่ต้องห่วงนะมีพลเมืองดีคอยดับไฟให้อยู่ส่วนอีกหลายๆคนก็น่าจะแค่มายืนมองเฉยๆส่วนอีกหลายคนมากๆก็มาเป็นไทยมุงที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีแค่ตะโกนโหวกเวกโวยวายเฉยๆถ้าผมเป็นคนที่โดนไฟไหม้อยู่น่าจะขอบคุณมากๆเลยแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่แม้แต่จะสนใจเลยด้วยซ้ำพี่ชายรู้แค่ว่าถ้าเขาง่วงเขาก็ควรจะนอนไม่คิดอะไรมากไปกว่านี้เลยหลังจากผ่านมาสักพักหนึ่งในที่สุดเราก็ดับไฟได้แล้วด้วยความช่วยเหลือจากพลเมืองดีหลายคน สงสัยการนอนบนพื้นน่าจะเป็นวัฒนธรรมของที่นี่ไปแล้วแหละ หลังจากเรื่องมันจบลงได้ด้วยดี ทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำกิจกรรมของตัวเอง และทำเหมือนเรื่องไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้นแม้แต่นิดเดียว น่าจะเป็นความสามารถพิเศษของซิมอย่างหนึ่งในเกมนี้เลยนะฮะ ดูอย่างพี่สาวคนนี้สิ เขาฉวยโอกาสเวลาที่ทุกคนกำลังแตกตื่นกับไฟไหม้มานั่งขี้ หลังจากที่ต้องปล่อยลงพื้นมานานในที่สุดเขาก็หาจังหวะเข้าห้องน้ำคนเดียวได้สักที ถ้าไม่เรียกว่าอัจฉริยะผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว โอ้ยตายสิ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ความเสียหายจากการอั้นฉี่น่าจะรุนแรงกว่าที่ผมคิดไว้แฮะ ซิมของเราหลายคนเลยทนไม่ไหวและได้จากไปก่อนวัยอันควรนะฮะ และไม่ใช่แค่4หรือ5คนด้วย พวกเขาจากไป10กว่าคนเลยทีเดียว ว่าแต่พี่ยมทูตเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ผมว่าผมล็อกประตูไปแล้วนะ อย่างนั้นแหละพี่หน้าหล่อจ้องเขาให้รู้สึกอายไปเลย คนที่ฝ่าฝืนกฎเข้ามาแบบนี้ไม่ควรมีที่ยืนในสังคม โอ้ ผมว่าบางทีเราก็ไม่ควรแหยมกับพี่ยมทูตจริงๆนั่นแหละ ตอนนี้ดิสนีย์แลนด์ของเรากำลังประสบปัญหาผู้คนล้มตายจำนวนมากนะฮะ แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้เราปิดสวนสนุกแห่งนี้อย่างแน่นอน เพราะความล้มเหลวแต่ละครั้งจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเป็นเท่าตัว เหมือนอย่างหน้าต่างแจ้งเตือนที่บอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดสตีฟ และ2อันต่อมาก็บอกว่ามีคนเสียชีวิตแล้วช่างเป็นอะไรที่contrast กันจริงๆ โอ้ แล้วผมเพิ่งเห็นว่าพวกเขาทั้งหมดตายจากความอดอยาก ไม่ใช่จากการอั้นฉี่ตายนะฮะ มันก็แสดงว่าผมทำดิสนีย์แลนด์ไปได้ดีแล้ว พวกเขาทั้งหมดแค่ขี้เกียจลุกไปทำอาหารกินกันเองเท่านั้น และด้วยความอัจฉริยะของโทนี่สต็อปของเราเขาจะไม่ยอมอดตายแน่นอน เขาจึงเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ไปเอาอาหารจริงๆมานั่งกินนะฮะ การได้กินอาหารอร่อยๆแถมอยู่ในสวนสาธารณะอันสวยงามนี่มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่นับว่ามีอาหารเน่าๆส่งกลิ่นเหม็นอยู่ตรงหน้าคุณนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าระหว่างอาหารกับซิมสองคนที่นอนไร้สติอยู่บนพื้นอะไรจะส่งกลิ่นเน่ากว่ากัน แต่โดยรวมถือว่าเลือกที่นั่งกินข้าวได้เจ๋งมากเลยนะสตีฟ แต่ทุกคนดูนี่สิฮะ นี่มันอย่างกับวันสิ้นโลกเลย ผู้คนล้มตายบ้านเมืองสกปรกและไม่มีใครมีความสุขทั้งนั้น มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกันทั้งที่ผมสร้างทุกอย่างให้พวกเขาเพียบพร้อมแล้วแท้ๆ และไม่ใช่เพียงแค่ข้างนอกเท่านั้น ข้างในห้องครัวก็มีหลายคนที่เอาชีวิตไม่รอด แต่ผมก็โล่งใจที่เห็นบางคนใช้ชีวิตและกินอาหารได้อย่างปกติ อยู่ท่ามกลางร่างอันไร้วิญญาณของซิมทั้งหมดนี้ จิตใจเข้มแข็งไม่เบาเลยนี่ ถึงว่าล่ะทำไมได้เป็นหัวหน้าทีมอเวนเจอร์ นี่น่าจะถึงจุดสูงสุดแล้ว คงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วหรอมั้ง ทำไมอยู่ดีทุกอย่างก็มืดเลยเนี่ย โอ้ ผมเข้าใจแล้ว ดูเหมือนว่าดิสนีย์แลนด์ของเราจะไม่ได้จ่ายค่าไฟนะฮะ แต่ก็ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมให้สตีฟโรบอกไปจัดการให้เรียบร้อยเอง ง่ายๆแค่กดคลิกตรงตู้จดหมายแล้วก็กดจ่ายค่าไฟแค่นี้เอง เท่านี้ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติแล้ว หมายความว่าไงนายหาทางไปไม่เจอ โอเค ผมเข้าใจแล้วว่าทำไม ผมเป็นคนล็อกประตูไว้นี่เอง ถ้างั้นก็ช่างมันเถอะ มองในแง่ดีก็ถือว่าเราจะได้ปิดไฟห้องนอนไปด้วยเลย ทุกคนจะได้เลิกแสบตาตอนนอนกันสักที ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวชัดๆ และหลังจากที่ไฟโดนตัดห้องครัวก็เงียบเหงาลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ เหตุผลหลักเลยน่าจะเป็นเพราะว่าเวลาไฟดับแล้วเตากับตู้เย็นจะใช้งานไม่ได้ ส่วนเหตุผลรองน่าจะเป็นเพราะว่าทุกคนทนกลิ่นเหม็นของจานที่ไม่ได้ล้างพวกนี้ไม่ไหว และที่เดียวที่เหลือให้ทำอาหารได้คือเตาปิกนิกตรงสวนสาธารณะนี่เท่านั้น และหลังจากที่ดิสนีย์แลนด์มีคนเสียชีวิตไปหลายคน ก็เท่ากับว่าจะมีคู่แข่งในการใช้ห้องน้ำน้อยลงนั่นเอง พี่คนนี้เลยฉวยโอกาสอาศัยจังหวะเวลาเป๊ะๆเข้ามานั่งขี้ได้แบบไม่อายใคร ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สุดยอดมากๆเลยทีเดียว และทุกคนดูภาพอันน่าตื้นตันใจนี่สิครับ ลูกค้าในดิสนีย์แลนด์ของเราได้นอนแบบไม่ต้องแสบตาแล้ว แต่แค่จำนวนคนมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยฮะ แต่ให้ตายสิไม่ว่าผมจะทำดีแค่ไหนมันก็มีคนไปนอนที่อื่นอยู่ดี ขนาดปิดไฟในโซนห้องนอนให้แล้วพี่คนนี้ก็ยังมานอนในโรงอาหารอยู่อีก หรือไม่พี่เขาก็แค่สลบไปเพราะทนกลิ่นเหม็นของฮอทดอกที่เสียอยู่ตรงหน้านี่ไม่ไหว ช่างอ่อนแอซิจริงๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าสุดยอดซิมตัวจริงเขาทำกันยังไง เอาล่ะโทนี่สต็อปช่วยให้เขาดูหน่อยสิ เขากินอาหารเน่าได้แบบชิวๆเลย นี่แหละลูกผู้ชายตัวจริง เอาหน่อยอย่างน้อยเราก็ได้บทเรียนว่าเราไม่ควรกินอาหารเน่าๆนะฮะ ก็ต้องขอบคุณโทนี่สต็อปด้วยที่ทำให้เราได้ดูเรื่องนี้ โอ้ไม่นะแค่โทนี่สต็อปยังไม่พออีกเหรอโชคชะตาจะเล่นตลกอะไรผมอีกทำไมความตายถึงต้องพรากสตีฟโรบอกไปจากเราด้วยลาก่อนนะเจ้าเพื่อนยากงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเราทุกคนมายืนไว้อาลัยให้สตีฟโรบอกกันดีกว่า โอเคไว้อาลัยเสร็จแล้วเราไปที่คนต่อไปกันเลยดีกว่าพี่ชายคนนี้ดูเหมือนจะจมน้ำนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันทั้งที่ผมติดบันไดไว้แล้วแท้ๆแต่เขากลับไม่ยอมที่จะใช้มันเสียใจด้วยนะพี่ชายแต่ครั้งนี้พี่โทษคนอื่นไม่ได้จริงๆว่ะก็ถือว่าไม่เป็นไรชาติหน้าเอาใหม่แล้วกันและเหมือนพี่ยมทูตของเราจะรอคนตุยจนว่างเกินไปอยู่ดีๆก็ลุกมาทำความสะอาดเตาอาหารซะงั้นแต่ผมคิดว่ามันก็น่าตลกดีนะที่คนแรกที่ลุกมาทำความสะอาดอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นยมทูตซะได้ถือว่าเป็นคนหน้าโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้จริงๆดูอย่างเคสโทรศัพท์เขาสิฮะแอบแบลแก้มแดงมาเชียวว้าวดูเหมือนเราจะมีแขกไม่ได้รับเชิญฮะไอ้โจร500นี่มันเข้ามาในนี้ได้ยังไงเนี่ยแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปเพราะเรามีพลเมืองดีกล้าหาญอยู่ที่นี่เหมือนกันก็ต้องสั่งสอนให้ไอ้โจร500นี่มันรู้ซะบ้างว่าอย่ามาแหย่คนในดิสนีย์แลนด์สู้ๆเขานะพี่ชายผมมีกำลังใจให้อยู่ตรงนี้แหละ โอ้เวรกรรมพลเมืองดีกล้าหาญของเราวิ่งหนีไปซะแล้วแต่สิ่งที่เขาทำก็ไม่ได้สูญเปล่าเสมอไปอย่างน้อยเขาก็ทำให้โจร500วิ่งหนีห่างจุกตูดไปแบบไม่ได้อะไรกลับไปด้วยเลยนั่นแหละให้มันรู้ซะบ้างว่าอย่ามาแหย่มาคนในดิสนีย์แลนด์หรือว่าไอ้โจร500นี่มันแค่อยากกระทืบคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันให้ตายสิผมโฟกัสกับไอ้โจร500นี่มากเกินไปทำให้ลืมดูเลยว่าคนในดิสนีย์แลนด์เป็นยังไงกันบ้างตอนนี้เราเหลือเพียง5คนสุดท้ายเท่านั้นเองนะฮะถ้านับว่าพวกเขารอดจาก100คนมาเหลือ5คนสุดท้ายได้นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยตอนนี้พวกคุณได้เป็นหัวแถวแล้ว
Oh, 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 Gelpa.
โอเค ตอนนี้เหลือ 4 คน ปัญหาหลักของดิสนีย์แลนด์ตอนนี้เลยก็คือผู้คนอดตายกันนะฮะ ซึ่งเหตุผลทั้งหมดมันก็เกิดจากความง่วงของพวกเขานั่นเอง อย่างเช่นเวลาพวกเขาจะกินอาหารพวกเขาก็ง่วงเกินไปจนลงไปนอนกองกับพื้น แล้วพอตื่นมาพวกเขาก็ลืมไปว่าตัวเองกำลังหิวอยู่ แล้วมันก็วน loop ไปไม่จบไม่สิ้นจนพวกเขาอดตายนั่นเอง โอเค แล้วตอนนี้ก็เหลือ 3 คนแล้ว โอ้แล้วคุณยมทูตก็เดินระวังระวังด้วยนะครับ เพราะแถวนี้ฉี่เต็มพื้นเลย หรืออาจจะไม่ต้องระวังก็ได้เพราะคุณไม่มีขานี่นะ เอาเป็นว่าผมหวังดีแล้วกันเพราะผมเห็นคุณรักความสะอาดได้โปรดอย่าเอาวิญญาณผมไปด้วยเลยนะครับ ผมยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆ โอ้แล้วพี่สองคนนี้มาทำอะไรกันตรงนี้ล่ะเนี่ย ไม่ไปหาข้าวกินกันหรือไงจะได้ไม่อดตาย เอ้ยเดี๋ยวแล้วคุณจะทำอะไรเนี่ย ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับสถานการณ์ที่เกิดอยู่ตรงหน้าผมเลย เอาเป็นว่าพี่ชายคนนี้ช่างเป็นคนที่น่าสงสารจริงโอ้แล้วในที่สุดพี่สาวคนนี้ก็หาอะไรมากินได้แล้ว ยินดีกับพี่ด้วยจริงๆที่จะได้ไม่ต้องอดตายนะฮะ โอ้ช่างมันเถอะพี่เขาหลับไปอีกแล้ว เห็นไหมล่ะครับมันเป็นอย่างที่ผมบอกจริงๆด้วย ว่าเวลาพวกเขาตื่นมาแล้วเขาจะลืมว่าหิวข้าวนะฮะสุดท้ายก็จบที่อดตายอยู่ดี ถ้าทุกคนยังเห็นภาพไม่ชัดเดี๋ยวผมจะให้ดูพี่ชายคนนี้เป็นตัวอย่าง เห็นไหมล่ะครับตื่นมาปุ๊บก็ตายเลยเพราะเขาหิวข้าวผมเลยไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้ โอ้เดี๋ยวนะ ถ้าตอนแรกเหลือ 3 คนแล้วตายไป 2 คนนี้ก็แสดงว่า พวกเราได้คนที่เหลือรอดคนสุดท้ายแล้วช่างเป็นอะไรที่น่าตื้นตันใจซะจริงๆ ดูสิฮะว่าเขาดีใจขนาดไหนถึงกับเดินท่าประหลาดๆเพื่อฉลองเลย และสิ่งแรกที่เขาทำหลังจากการเป็นผู้เหลือรอดคนสุดท้ายก็คือไปนั่งขี้นั่นเองช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆ เอาล่ะเรามาขอให้พี่เคลุ่มแม่น้ำโขงแสดงความยินดีกับพี่ชายที่เหลือรอดคนสุดท้ายหน่อยดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนน่ะกลับมาก่อนสิพี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ใช่เหรอ โอ้ยตายไม่เอานะเอาเถอะคิดในแง่ดีอย่างน้อยพี่ชายก็ได้ดีใจที่ได้เป็นคนที่เหลือรอดคนสุดท้ายเชียวนะ ถึงมันจะแค่ประมาณ 10 วินาทีก็เถอะ โอเคผมว่าเราน่าจะต้องจบคลิปกันตรงนี้แหละ ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์ไว้ให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงมากเลยครับ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าลืมกด sub ด้วยล่ะ